โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอาจารย์แชนนวลคายนะครับจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค3นะครับวันนี้ก็มาที่กิจการวิสาหกิจชุมชน บ้านสวนขวัญนะครับ
ค่ะ
ครับก็ มาในนามของโครงการ ส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรครบวงจรนะครับ แล้วก็ชื่อกิจกรรมก็คือกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะนะครับก็วันนี้เข้ามาก็ จะขอแนะนำให้คุณ
ค่ะ
ขวัญแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ชื่อขวัญอิงนภัสวงศ์สิทธิชัยนะคะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ วิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนค่ะ หรือว่าในหมู่บ้านท่องเที่ยว CIV ก็เป็นชุมชนบ้านสวนขวัญนะคะ ค่ะ ที่นี่เริ่มต้นเดิมทีนะคะ เราก็เป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็ได้รับ การอบรมบ่มเพาะจากทางอุตสาหกรรมภาค3นะคะ ให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของบ้านสวนขวัญนะคะ แล้วก็เราก็มีการเชื่อมโยงกับชุมชนนะคะทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมานะคะ ในส่วนที่เราทำก็คือจะมีทั้งผลิตแปรรูปจำหน่ายแล้วก็สู่การท่องเที่ยวนะคะ ก็เราเริ่ม ตัวบ้านสวนขวัญเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 57 ค่ะ เริ่มจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจนะคะ ปี 60 นะคะ เริ่มทำเป็นเรื่องของวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนค่ะ ในปี 60 นะคะ แล้วก็ดำเนินกิจกรรมมาจนปัจจุบันนะคะ ก็จะมีสินค้านะคะ ก็จะเป็นทั้งเรื่องข้าว กุ้งกล้ามแดง สมุนไพรค่ะ หลักๆนะคะ แล้วก็เอามาแปรรูปค่ะ มีสบู่เหลวนะคะ มีทำข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็มีทำน้ำข้าวกล้องงอกนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ยังให้บริการเกษตรอีกก็คือการเพาะกล้าข้าวนาโยนนะคะ แล้วก็นาดำค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังเราก็ยังมีการให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยการให้เข้ามาเรียนรู้สัมผัสวิถีเกษตรที่หมู่บ้านของเรานะคะ โดยการนั่งรถอีแตนค่ะ ไปเจอป่าชุมชนแต่ละหลังนะคะ ในหมู่บ้าน แล้วก็ยังมาทำกิจกรรมเกษตรในศูนย์การเรียนรู้บ้านสวนขวัญด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการล่องแพเล่นน้ำนะคะ ในลุ่มน้ำบางขามด้วยค่ะ
ครับแล้วที่ทางโครงการจะสามารถช่วยอะไรทางคุณขวัญได้บ้างครับ
ค่ะก็เรามีปัญหาเรื่องของปัญหาแรงงานคนนะคะ ในผลิตภัณฑ์บางตัวค่ะ ที่มันจะมีกระบวนการนะคะที่ค่อนข้างมีต้นทุนที่สูงนะคะ เราก็เลยขาดเรื่องของเทคโนโลยีอะค่ะ เข้ามาช่วยลดต้นทุนหรือว่ากระบวนการผลิตให้ทำยังไงเรามีผลิต ในเชิงอุตสาหกรรมได้อะค่ะ เพราะว่าในที่เราทำอยู่มันเป็นแบบครัวเรือนอยู่อะค่ะ เราก็อยากทำให้แบบเป็นแมสจำนวนที่มากขึ้นได้ ค่ะ
ก็ในส่วนที่ ได้เข้ามาวินิจฉัยกิจการนะครับ ก็พบว่าจุดแข็งของ ชุมชนบ้านสวนขวัญนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคนในชุมชนให้ความร่วมมือ แล้วก็เห็นความสำคัญของโครงการ แล้วก็กิจกรรมของที่ทาง ชุมชนสวนขวัญทำอยู่ แล้วก็ พื้นที่ก็มีการจัดการบริหารได้ดีนะครับ ก็ทำเป็นแบบวงกลมใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็มีปราชญ์ชุมชนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของทางกลุ่ม ชุมชน บ้านสวนขวัญอยู่ แล้วก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย และมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้าง น่าสนใจหลาย ๆ ตัวนะครับ ในส่วนของถ้าเป็นจุดอ่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคนนะครับ ก็คือคนก็คือศักยภาพในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะครับก็อันนี้ก็ต้องมีการ ฝึกอบรมให้เขาพัฒนาศักยภาพของตัวเองครับ
ต่อเนื่อง ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มอาจจะมีค่อนข้างจำกัดทำให้การพัฒนาอาจจะไป ไม่เร็วเท่าที่ควรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของตัวเยาวชนในกลุ่มก็ การฝึกไม่ได้มีความต่อเนื่องนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการฝึกให้เขาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมีการ สืบทอดกันต่อเนื่องก็จะได้ช่วยเหลือกันในชุมชนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ผลผลิตก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า เพราะว่าเรายังทำแบบ บ้านๆอยู่ ครับใช้แมนนวลเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ทางโครงการจะสนับสนุนทางชุมชนบ้านสวนขวัญได้ก็เดี๋ยวจะไปพิจารณาว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะมาช่วย
ค่ะ
ในส่วนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเพาะกล้า หรือว่า เครื่องพาสเจอร์ไลซ์หรือว่าเครื่องบดสมุนไพรแล้วก็เครื่องนึ่งข้าวเกรียบที่มีระบบวัดที่มาตรฐาน จะได้ทำได้เยอะขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของเครื่องตากแห้งอะไรด้วยนะครับ ครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็
อืม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดี